สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ คลิปนี้ก็ มาอยู่ที่ หน้างานครับ เป็น งานเช่าเหมานะครับแมคโคร เจ้า ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับขีดสามคันนี้นะครับ ก็เป็น วันที่สองนะครับ ของ อ่า งานแปลงนี้นะครับ ก็ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับกราบขอบพระคุณท่าน อาเฮียเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ เรียกใช้นะครับ บริการผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับ ท่านใดนะครับที่สนใจ อยาก เช่าเหมานะครับ เครื่องจักร ไม่ว่าจะเป็นแบคโฮ รถดัม รถไถหรือว่าเทรลเลอร์นะครับ ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคาม ยินดีให้บริการกับทุกท่านเลยนะครับผม อันนี้ก็ เป็นที่นานะครับ ที่นา สวนผสม มีหอดเลี้ยงงัวครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แล้วก็เป็นสระนะครับสระ ไปไกลบ่ได้ครับต้องยืนอยู่ห่มห้อนคักแดด <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเลยนะครับ เพิ่นก็ สิแต่งหน้าใหม่นะครับ แต่ง ปรับ เขาเรียกอะไรปรับภูมิทัศน์นะครับ ปรับที่นาใหม่ ตรงนี้ทำเป็นถนนนะครับ กว้าง เกือบเกือบหกเมตร กว้าง เพิ่นก็ตั้งใจสิเฮ็ดหกเมตรพุ่นละครับ แต่ว่า สิหอยปั้นไม้เพิ่นสิเหลืออยู่ห้าเมตรแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> นะครับ เพราะว่า เอ่อเดี๋ยวค่อย เอาใส่อีกนะครับ เพราะมันมันเหลืออยู่ทางนี้มัน สิว่างได้ล่ะ เอ่อ มันดินมันขุด ลงยากนะครับ ก็ จากจะจากจะเอา อ่าคัน คลองน้ำนี่เล็กๆนะครับ แต่ว่า ดินมัน เอามาแต่งแต่งทางเนี่ยแต่งถนนเนี่ยไม่พอนะครับ ก็เลยต้องขยาย อ่า คลองให้กว้างอีกนะครับก็ กว้างเติบหนึ่งโอ้ โอ้มันเป็นหินลูกรังครับนี่ ลงลงไปเม็ดเม็ดก็ก้อนนี่ก็เจอแม่มันนะครับ นะครับแต่ว่าหินไอ้ข้างบนนี่สวยมากเลยนะครับ มันก็เลยได้ดินบ่ค่อยหลายครับตามที่ อ่าไอเฮียแก อ่า ปักหลักไว้ให้นะครับปัก เขาเอื้อนไว้ยังเป็น เห็ดอ่าหลักไว้ให้นะครับ ก็ ก็เลย ประมาณนี้นะครับมันดี ดินมัน หินลูกรังนะครับมันเป็นหินลูกรังนะครับ มัน ขุดลงลึกไม่ได้นะครับไม่ได้ลึกก็เลย ต้องขยายออกไปอีกแล้วทีนี้ อ่า ฝั่งนี้มันเวียงบ่หอด มันเวียงเวียงเกือบบ่หอดพี่หอยกันเลย กำลังแก้ไขครับก็ให้ได้เต็มที่ที่สุดแหละครับนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจอยาก ไม่ว่าจะเป็น ขุดสระถมที่หรือว่าทำ โคกหนองนานะครับผมมอเตอร์มาตรคาม ยินดีรับใช้ให้บริการกับทุกๆท่านเลยนะครับผม ช่วงนี้ก็หน้าฝนครับงาน งานถมดิน บ่ค่อยมีนะครับก็ มีก็ เฮ็ดบ่ได้ครับเพราะว่าบ่ดินก็ เพิ่นก็กำลังสิลงนาหมดแล้วนะครับก็ โชคดีนะครับมีงาน เป็นเช่าเหมาเครื่องจักรเป็นเช่าเหมาแบคโฮรายวันนะครับก็ มาเฮ็ดให้เพิ่นนะครับ ก็น่าจะ อยู่นี่น่าจะ เกือบเกือบอาทิตย์ครับนะครับอันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับก็ กราบขอบพระคุณนายเฮียเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อสอบถามผมเอ็มมอเตอร์มาตรคามได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้าครับนะครับราคาก็เป็นกันเองครับนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลากันไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม